เมาเว้ย เฮ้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  นี่สองผัวเมีย
โดนไฟโดนไฟมองไม่เห็น
แก้ให้ใหม่นะ วันนี้กล้องสองไปห้าโสดครับโสด คุยกันเองด้วย เจ้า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  โฮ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  ตามไปเอาทีมงานหน่อยเด้อ
ถ่ายให้ถ่ายให้ทีมงานนี้ด้วยดิ อ่า
โอ้ท่านี้โดนใจโดนใจเว้ย เฮ้ย เวลาเต้นมึงเก็บพุงหน่อยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย น่ารักมาก รักไปขาย นี่คือกล้องสองแปดห้านะครับ มือขวาทีมงานวุฒิชัยนะครับผม ทางคันโลโบครับครับตัวเต็มตัวเต็ม นี่สำหรับเสร็จท็อป เฮ้ย กล้องสองแปดห้าโชว์หน่อยช้า นี่บรรยากาศ